สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีมีนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าคลิปนี้ครึ่งเดือนแรกตุลาคมนะคะ ดาวขยับสองดวง แล้วก็จะส่งผลกับชาวลัคนาราศีมีนอย่างไร เดี๋ยวเราไปตามดาวก่อน ดาวพระพุธจะขยับในวันที่ หก ตุลาคมนะคะ เข้าสู่ภพเรือนมรณะ หลังจากนั้นพระเกศจะเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะคะ ก็ต้องบอกว่าพุธเนี่ยพอเข้าไปสู่ภพเรือนมรณะนั่นหมายถึงให้ระมัดระวังการพูดการเจรจาการติดต่อสื่อสาร connection ต่างๆ จะมีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอในช่วงระยะเวลาเนี้ยมันเหมือนกับว่าตกลงกันแล้วนะกับเจ้านงเจ้านายประสานงานกันแล้วปรากฏว่าเปลี่ยนไม่ได้อยู่กับที่ไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยเนาะเพราะว่าดาวสหัชชะก็ตั้งรับรออยู่การเดินทางก็มีการเลื่อนนะคะมีการเปลี่ยนแปลงเอกสารหลักฐานไม่อยู่กับที่กับทางอะระยะเวลานี้อาจจะจำเป็นอย่างมากที่จะต้องละเอียดรอบคอบในเรื่องของการเดินทางเอกสารการวางแผนการทำการตลาดนะคะ จะเป็นช่วงระยะเวลาที่ชาวลัคนาและราศีมีนเนี่ยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือบางทีช่วงนี้มีเรื่องของการเดินทางใกล้ไกลอยู่ตลอดเวลานะคะบางคนทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารการเงินของคนอื่นเนี่ยเกี่ยวข้องกับการเงินของผู้อื่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงระยะเวลารุ่งนะเป็นทิศทางที่ดี ตัวเจ้าตาในระยะเวลานี้มันเหมือนกับว่า คือมันลื่นไหลเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนนี้ก่อนแล้วนะคะและเวลาที่ดาวมรณะเป็นเกษตราธิบดีก็ต้องเรียกว่าถ้าเจ้าตาบริหารเงินของคนอื่น จัดการเงินของคนอื่นดูแลเงินของคนอื่นช่วงระยะเวลานี้ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จแล้วมรณะเป็นเกษตรแล้วมีปัตตนิเนี่ยเข้ามาก็หมายถึงว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยกำลังจะมีเรื่องของหนึ่งกู้ชีวิตสองหุ้นส่วนนะคะหรือบางคนขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของการทำการค้า นะแล้วก็เจ้าตาบางคนเนี่ยช่วงระยะเวลานี้มีการโยกย้ายถิ่นฐานหรือได้รับผลประโยชน์จากเงินของคนอื่นไงที่แอดบอกอ่ะคุณบริหารการเงินคุณเป็นเจ้าหน้าที่บริหารการเงินช่วงนี้คุณก็ได้โบนัสคุณจะเป็นเจ้าหนี้สินเชื่ออ่ะคุณตรวจคุณติดตามคุณไอ้คุณได้โบนัสคุณได้ผลประโยชน์จากตรงนี้ บางคนผลประโยชน์นั้นนะได้มาจากคู่ครองคนรักได้ด้วยเพราะว่าปัตตานีก็แปลว่าคู่ครอง คู่สมรสคนรักเนาะเพราะเดี๋ยวนี้ต้องเรียกคู่สมรสด้วยเพราะว่าบางทีมันเป็นเพศไหนก็ได้ในการสมรสกันแล้วก็ช่วงระยะเวลานี้เจ้าตาจะพบหุ้นส่วนคู่ครองหรือมีใครสักคนเนี่ย เข้ามาในระยะเวลานี้พูดคุยและสนใจในชีวิตข้างหน้าคุยกันมีอนาคตอะไรเงี้ยมีคนเข้ามาแต่ว่าลักษณะของคนเข้ามาอาจจะไม่เต็มร้อยอาจจะเป็นคนที่อาจเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศคุยกันทางไกลหรือเป็นคนที่เคย มีมีครอบครัวมาแล้ว นะคะ หรือบางทีช่วงระยะเวลานี้เจ้าตามีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศ มีเกณฑ์สอบชิงทุน ถามว่าดีไหมด้วยความที่ศุกร์เป็นเกษตร พระพุธเนี่ยเป็นปัญญานะคะ โดยส่วนตัวของแอดเนี่ยพระพุธเป็นปัญญา พระศุกร์ก็เป็นปัญญา อยู่ในเรือนมรณะ ถ้าทำการเกี่ยวกับเรื่องของการต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศ งานลึกลับ งานเกี่ยวกับเรื่องของที่ดิน งานเกี่ยวกับเรื่องของตำรวจทหารงานเกี่ยวกับความเสียหาย งานเกี่ยวกับความเป็นความตาย เป็นหมอเป็นพยาบาลได้หมดนะคะ ช่วงระยะเวลานี้บางคนก็ได้รับเชิญให้ไปสาขาโน่นสาขานี้ จังหวัดโน่นจังหวัดนี้เป็นตัวแทนไปต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ มีโอกาสได้รับเชิญแล้วก็เดินทางไกลนะคะ อ่ะ ดาวครบสองดวง อ่ะ ในส่วนของพระเกศในเรือนสุภานะ ยังไม่ได้พูดถึงพระเกศเลยจะบอกดาวครบแล้วนะคะ พระเกศในเรือนสุภานี่ก็ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้มันมีการขยับขยายเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ต้องบอกว่าช่วงระยะเวลานี้เจ้าตาก็อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ด้วยดาวพระเกศเนี่ยมีผู้ให้ความสำคัญเจ้าตา ตัวเจ้าตาในระยะเวลานี้ก็เป็นเขาเรียกว่ามีออร่า พระเกศจับอยู่ในเรือนสุภะ มีออร่าของความเป็นใหญ่เป็นโต มีออร่าของความประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน มีออร่าในช่วงระยะเวลานี้ที่จะคิดอ่านทำการใดอะไรก็ตามเนี่ย ก็ออกแนวที่จะเป็นผลสำเร็จ และบางครั้งในช่วงระยะเวลานี้มีออร่าในการที่จะไปเข้าไปคบค้าสมาคมกับผู้เจริญแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จ เป็นฆราวาสที่ดี เป็นพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดี เป็นฆราวาสผู้มีธรรม เป็นผู้มีตำแหน่งแห่งที่เยอะ ช่วงระยะเวลานี้คุณก็ไปได้สัมผัสนะคะ เรามาแยกกันไหมว่าช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาราศีมีนเป็นอย่างไรตัวตนการเงินการงานความรักเนาะ ในเรื่องของตัวตนเนี่ยช่วงนี้ก็เป็นไบโพล่า เดี๋ยวผุบเดี๋ยวโผล่เดี๋ยวอยากอยู่เงียบๆเดี๋ยวเดินทางไกล มันไม่แปลกเลยค่ะ เพราะว่าพระราหูเนี่ยทับตัวอยู่ พระราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบว่าเป็นคนก้างกว้างขวางนะ แต่บางทีก็ความเป็นเจ้าเรือนวินาศก็จะทำให้อยากอยู่นิ่งๆ ดาวราหูที่กุมลัคนาเนี่ยทำอะไรต้องระวังให้มากนะ อาจจะบอกเจ้าตา เพราะว่าการทำอะไรต้องระวังให้มาก เพราะว่าดาวราหูนั้นสามารถที่จะเป็นเสน่ห์ก็ได้ ช่วยให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคก็ได้ และทำให้คุณติดคุกติดตารางก็ได้ ในกรณีที่คุณลุ่มหลงมัวเมาหรือเอาทางลัดในเรื่องของการทำมาหากิน เพราะคุณจะเป็นอารมณ์ประมาณว่ามีคนเข้ามาเชื่อถือ มีคนเข้ามารัก มีคนเข้ามาเชื่อ มีคนเข้ามาซื้อของเพราะคุณขายอย่างเงี้ย ถ้าคุณอยู่ในทิศทางที่ไม่ปกติ ทำงานแบบไม่ปกติ ก็ต้องบอกเลยว่าราหูจำศีลในตำแหน่งนี้ก็จะเล่นคุณจนเหนื่อยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตนในระยะเวลาเนี้ยนะ ราหูลักษณะเนี้ยเขาให้เจ้าชะตาเนี่ยงดเกี่ยวกับเรื่องของอบายมุขอย่าแผลงฤทธิ์นะคะ เก็บเนื้อเก็บตัวเก็บปีกเก็บหางนะ ในช่วงระยะเวลานี้แล้วก็เก่งกาจในเรื่องของการแก้ไขปัญหา คำพูดธุรกิจการเจรจาต่อรอง ก็คือยัง ยังเป็นคนที่คงทนในเรื่องของความเจ้าเล่ห์พลิกแพลงนะ ปราดเปรียวมีไหวพริบดี แต่ว่าทำ ทำบาปไม่ขึ้นนะ ถึงทำบาปไปก็ต้องเรียกว่ามีปัญหาเลยนะคะ ระยะเวลานี้มีเสน่ห์ด้วยนะ และดาวตรีโกณหกสามเจ็ดเนี่ยมันพร้อมที่จะทำให้ให้เสน่หาต่างๆเป็นเสน่ห์ร้อนมีปัญหาขึ้นมาได้ เอาทีนี้ในเรื่องของการเงิน ดาวการเงินเนี่ยเราต้องดูว่า ดาวพระอังคารของคุณเนี่ย นะคะ อยู่ในเรือนพันธุก็คือการเงินเนี่ยเป็น เป็นศัตรูกับเจ้าเรือนพันธุนะคะ แล้วต้องบอกว่าช่วงระยะเวลาเนี้ยพระอาทิตย์อ่ะ ก็ยังเล็งดวงชะตา ยังเล็งลัคนา ยังเล็งเรือนวินาศของคนอื่น ในเรื่องของการเงินน่ะ ดาวอังคาร ดาวพระอาทิตย์ ก็ส่งผลเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องของความดีร้ายปะปนกันไปนะคะ เจ้าชะตาบางคนอาจจะซื้อบ้าน เพราะว่าไปเป็นคู่ศัตรูในเรือนบ้าน ซื้อบ้านต้องส่งบ้าน ซ่อมบ้าน ซื้อของเข้าบ้าน รูดบัตรต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะ ช่วงระยะเวลานี้มีเรื่องต้องสนับสนุนคนในครอบครัว ช่วยเหลือคนในครอบครัว ดูแลคนในครอบครัว เอ่อ การจับจ่ายใช้สอยจะเป็นในเรื่องของคนในครอบครัว เพราะฉะนั้นจะบอกให้ประหยัดก็ ก็ค่อนข้างลำบาก แต่จะบอกเจ้าชะตาว่าช่วงระยะเวลาเนี้ย มันแก้ปัญหาของคนอื่นทั้งนั้นเลย นะคะ คุณจะต้องเข้าไปแก้ไข ไม่ว่าจะเรื่องการงานที่บ้าน นะ ทำอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้เหมือนกับคุณจะต้องเป็นคนแก้ไข แล้วก็มันมีความยุ่งยากเข้ามาในตัวเอง แล้วระวัง ระวังข่าวลือของตัวเองนะคะ โดยที่มีศัตรูในทางลับ พูดจนกระทั่งคุณแบบเสียหายนะคะ ระวังโดยเฉพาะคนอายุน้อยกว่าบางทีเป็นลูกน้องคุณด้วย ในด้านต่างๆอ่ะ มันได้มาทุกด้านนะ ระวังบัตรสนทงบัตรสนเท่อะไรระยะเวลานี้ด้วยนะ ในส่วนของ ของการเงินก็บอกแล้วว่าให้ระวังในเรื่องของ บ้าน ภาระ พ่อแม่ ญาติมิตรของตัวเอง บางทีการใช้จ่ายมันควบคุมได้ยากอะเนาะ บางเรื่องมันก็เคยจ่าย มันก็เคย support กันมา เจ้าชะตาก็ลองค่อยๆคิดดูว่าอันไหนประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ ระยะเวลานี้เนี่ย ในเรื่องของการงาน นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของเจ้าตาคือพฤหัสเนี่ยยังอยู่ในเรือนสหัสชะนะคะ ลัคนาราศีมีนเนี่ยถ้าไม่มีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนอะช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณอาจจะ มีเรื่องของการเดินทางบ่อยเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน นะมฤตยูยังถอยหลังอยู่ในเรือนสหัสชะเนาะแล้วก็ ช่วงระยะเวลานี้ตัวตนก็ถอยนะถอยตั้งแต่วันที่สามตุลาคม นะคะ ก็ต้องเรียกว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่เจ้าตาอาจจะต้องห่างจากเพื่อนๆบ้างในระยะเวลานี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรือไปคนละทิศละทางกันเอกสารสัญญายังต้องระวังนะ ยังต้องระวังเพราะว่า แม้พฤหัสเนี่ยเป็นจะเป็นดาวเจ้าเรือน การงานและเป็นดาวเจ้าเรือนตัวตนนะคะ อยู่ในเรือนพฤษภมีตำแหน่งจุลจักรสัมพันธ์กับดาวมฤตยูในเรือนสหัสชะแต่ตอนนี้ทั้งสองดาว ถอยทั้งคู่ นะคะเป็นดาวถอยทั้งคู่เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตัวนะคะว่าหนึ่ง เรื่องเอกสารสัญญาอาจจะพลาดได้สองมิตรสหายเนี่ยให้ข่าวเท็จหรือหลอกลวงนะคะหรือมาทำให้เห็นใจนะ ช่วงระยะเวลานี้เพื่อนกินก็หาลำบากเพื่อนตายนี่ไม่มีเลยนะคะแถมยังมีญาติมิตรมาเบียดเบียนด้วยนะคะในเรื่องการงานก็เลย เอกสารสัญญาระวังคนในสังคมของตัวเองญาติมิตรพี่น้องของตัวเองระยะเวลานี้แล้วก็ระวังปัญหาทะเลาะกับคนที่ร่วมงานกัน นะคะเจ้าตาแอดรู้ว่าคุณช่วงระยะเวลานี้คุณอารมณ์เสียพื้นเสียเพราะว่าดาวประจำตัวก็ถอยมฤตยูก็ถอยในเรือนสหัสชะเรื่องของการพูดจาลัคนาราศีมีนเนี่ย แอดต้องบอกว่า ให้อดทน เจ้าตาอาจจะถามแอดว่าจะอดทนถึงเมื่อไหร่เนาะ อืมก็จนกว่าดาวพฤหัสจะขยับเดินหน้าค่ะพฤหัสเนี่ยค่ะเขาจะพักหรือว่าในภาษาโหรก็จะเรียกว่าถอยหลัง ตั้งแต่สามตุลาถึงสิบสามกุมภาพันธ์เป็นเวลาหนึ่งร้อยสามสิบสามวันนี่แหละความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องที่บ้านของคุณซ่อมแซมเปลี่ยนแปลงโยกย้ายปรับปรุงหรือ support คนในครอบครัวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะ ส่วนในเรื่องของการงานชาวลัคนาและราศีมีนเนี่ยการงานของคุณก็คือเจ้าเรือน พฤหัสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันพอกันเลยไม่ว่าจะเงินหรืองานเนี่ย คุณต้อง support ตัวเองไปจนถึงประมาณวันประมาณวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ นะคะ ช่วงระยะเวลานี้เงินทองมันเลยอยู่ในช่วงที่เหมือนกับประมาณว่าอย่าไปลงทุนหรือทำโครงการใหม่ๆอะไรในระยะเวลานี้ถ้าจะทำให้ทำในเรื่องของการหมุนเงิน ซื้อมาขายไป อย่าไปซื้อทองแล้วไปจมจ่อมสองปีสามปีแล้วก็นะคะ ทองเนี่ยไปซื้อที่ร้านขายทองนะคะ อย่าไปซื้อแบบออนไลน์ ซึ่งไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับทองเลย แล้วซื้อมาก็ขาดทุนอีกแถมคนไลฟ์ยังบอกว่าอะไร ทองก็เหมือนรถอะซื้อมาก็ต้องราคาตกมันไม่ใช่แล้วนะคะ อันนี้ไม่ใช่แล้ว ช่วงระยะเวลานี้ชาวลัคนาและราศีมีน แอดมองว่ามีเกณฑ์ปรับปรุงปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งนะคะ เพราะว่ามรณะเข้าเป็นเกษตราธิบดี มีผู้ร่วมงานมีคู่แข่งเป็นเรื่องปกติ แต่ก็ไม่ได้ขัดแย้งอะไรกัน มันเป็นคู่แข่งกันนะคะ เจ้าชะตาในระยะเวลานี้ตั้งแต่ตุลาไปจนถึงธันวา ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการเงินดีๆ อย่าเพิ่งไปลงทุนอะไรใหม่ โอกาสของการเดินทาง โอกาสของการทำงานต่างๆ เลื่อนปรับเปลี่ยนมี ตัวเจ้าชะตาบางคนเนี่ยมีโอกาสได้ทำงานกับบริษัทต่างประเทศ เพราะมันเป็นมรณะ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องเบื้องหลัง ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหมอพยาบาล อยู่ในคลินิกหรือสายสาธารณสุข สายช่วยเหลือผู้คน สายเภสัช สายยาอะไรก็ได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องการงาน เป็นช่วงระยะเวลาที่ชาวลัคนาราศีมีนทุ่มเทนะ ทุ่มทุน บุกตะลุยในเรื่องของการงานนะ ขอให้ทำอย่างนั้น เพราะว่าอะไร เพราะช่วงนี้ดาวมันเข้าเกียร์ถอยหลัง มันเหนื่อยหน่อยนะ การงานอะ บางเรื่องเนี่ย ปล่อยให้ลูกน้องทำไม่ได้นะคะ จะต้องทำเองลุยเองนะ ต่อไปในเรื่องของความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีมีน ความรักของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าช่วงระยะเวลานี้บ้างงานใช่ไหม กำลังจะประสบความสำเร็จ กำลังจะรุ่งเรือง ทั้งเรื่องการงานและการเงินกำลังจะพุ่งขึ้น เพียงแต่ว่ามันมีรายจ่ายเยอะอย่างที่แอดมินบอกเมื่อสักครู่ แล้วคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยไม่ได้อะ คุณต้องทำงานไปเรื่อยๆอะ เพราะฉะนั้นทั้งคนโสดและคนมีคู่เนี่ย ถ้าเกิดคุณทุ่มเทกับการงานเนี่ย คนมีคู่จะลืม ลืมเรื่องของการงาน ส่วนคนโสดอะ ไม่มีเวลาที่จะไปแบบพูดคุยกับใคร เพราะก้มหน้าก้มตาทำงานนะคะ ส่วนคนมีคู่เนี่ย แอดว่านะ ดาวปัตตานีของคุณหรือว่าดาวพระพุธเนี่ยเข้ามาสู่ภพเรือนมรณะเนี่ย แสดงว่าคู่ครองคนรักของคุณน่ะ มีโอกาสเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเดินทางไกลหรือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ไปทำงานน่ะเนาะ ทั้งคู่แยกย้ายกัน ต้อง ต้องดูแลกัน ต้องแบบอยู่ไกลแต่ก็ต้องได้โทรศัพท์พูดคุยกันนะคะ นะ ไม่งั้นเนี่ยมันมีเกณฑ์แบบว่ามีคนอื่นเข้ามาทั้งคู่เลยนะ เพราะว่าเนี่ยดาวมันตรีโกณอย่างนี้นะคะ เจ้าชะตาไม่ค่อยได้อยู่กับที่อะ ไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน ระยะเวลานี้ห่างกัน ก็จะต้องมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุย คุยกันแล้วมันเป็นเรื่องเดียวกันอะ เรื่องนั้นเรื่องนี้ หรือบางทีเจ้าชะตาบอกว่า เวลาเรามีแฟนไกลอะแอด มันก็ไม่รู้จะคุยกันเรื่องอะไร แฟนอยู่อีกประเทศหนึ่ง เราอยู่ประเทศไทย รักทางไกลมันจะไปได้เหรอแอด ชวนกันดูซีรีส์เลยสักเรื่องหนึ่งแล้วคุยกันในเรื่องนั้น ให้มันมีจุดโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งด้วยกันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะหลุดโฟกัส ต่างคนต่างจะมีชีวิตแล้วมัน มันไปคนละทิศละทางกัน แล้วยิ่งคุณยังไม่ได้แต่งงานอะ อย่างแอดได้แต่งงานมานานแล้วบางทีมันไม่ต้องโฟกัสเรื่องเดียวกัน แต่ว่าเป็นห่วงกัน อยู่กันคนละบ้านได้ คุยกันในเรื่องการงานได้ แล้วก็ แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็ทำงานของเรานะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระยะเวลานี้คนที่ยัง คนที่ยังไม่ได้แต่งละกัน ต้องบอกว่าไม่ใช่คนไม่มีคู่ คนที่ยังไม่ได้แต่งแล้วต้องแยกกันอยู่ ระยะเวลานี้อย่ามัวสนใจกับงานตรงหน้า หรือแค่ปัญหาตรงหน้าเท่านั้น แอดรู้ว่าช่วงระยะเวลานี้ โอ้ยชาวลัคนาราศีมีน คุณเป็นผู้แก้ปัญหา แต่อย่าลืมในเรื่องของคู่ครองนะคะ คนโสดเนี่ยถามว่าจะพบเจอใครบ้าง ก็อย่างที่แอดทำนายในตอนแรก มีโอกาสพบทั้งคนที่แบบแต่งงานมาแล้ว คนต่างประเทศนะคะ หรือเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้ปุบปับฉับพลันนะ จับมือกันปุ๊บ ปั๊บ นะ รับโชค ตามเขาไปประเทศเขาเลย เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะ ติดตามคู่ครองคนรักอยู่เหมือนกันนะคะ บางทีแค่ถูกใจกันน่ะ ถูกใจก็คบกันไปเลยในระยะเวลานี้ ส่วนคนโสดจริงๆเนี่ยไม่มีอะไรเลยเนี่ยนะคะ แล้วถามแอดว่าเราทำยังไงอะ ช่วงระยะเวลานี้คุณขยันไง คุณบึกบึนไง แต่ต้องบอกแบบนั้น คุณไม่ได้สนใจอะไรเลยในคนรอบตัว ลองมองหน่อยละกัน เพราะว่าระยะเวลานี้ก็คุณก็ค่อนข้างมีเสน่ห์แบบลึกลับลึกลับนะคะ อาจจะเป็นคนรอบๆแถวๆคุณนั่นแหละนะ ดูดีๆ มีคนแบบคอยจับจ้องนะคะ เอาล่ะค่ะ นี่ก็คือเรื่องของชาวลัคนาราศีมีน ส่วนในเรื่องของความระมัดระวังเนี่ยทั้งพุธทั้งศุกร์ บอกเลยว่าจะเป็นเรื่องภูมิแพ้ เรื่องของโรคช่องท้องตรงกลางลำตัวนะคะ มดลูกรังไข่สตรีนะ กระดูกก้นกบ อ่ะ ผู้ชายก็ระบบสืบพันธุ์นะ ช่วงกลางลำตัว ลำทรงลำไส้อาหารเป็นพิษ ดูแลด้วยที่สำคัญนอนให้พอนะคะ โอ้โห และช่วงระยะเวลานี้พระเกศอยู่ในเรือนสู่พระมูเหลือเกินหรือเปล่านะ แต่แอดบอกนะว่าคุณเป็นที่เอ็นดูของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้ใหญ่ จะไปถามว่าจะไปมูได้ไหมได้เลย อยากจะไปมูก็ไปมูนะคะ เผลอๆไปกับที่บ้านด้วยเนาะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวของชาวลัคนาราศีมีนในครึ่งเดือนแรกขอให้บุกตะลุยฟันฝ่า เออ มีโอกาสได้เกี่ยวกับเรื่องของการทวงหนี้ การตกเบิกนะ แล้วก็การได้เงินทองจากการเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่กำลังเริ่มต้นในช่วงระยะเวลานี้เช่นกัน แต่ต้องขยันขันแข็งนะคะ ดาวก็จะบอกประมาณนี้ และขอบพระคุณสำหรับการฟังมาถึงนาทีนี้ ขอบพระคุณสำหรับการสมัครสมาชิกช่อง ส่ง Super Thanks และแชร์คลิปให้แอดมินพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ